พวกเราชาวพี่น้องแท็กซี่และตัวแทนหลายหลายท่านที่ฝากมาด้วยความในใจนะที่เราไปทำกิจกรรมเสร็จจากพรรคเพื่อไทยแล้ววันนี้ในฐานะที่พรรค ก้าวไกลเป็นตัวแทนนักต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยเราก็ขอมอบดอกไม้นี้นะครับ เพื่อที่จะให้กำลังใจยืนหยัดต่อสู้ต่อไปนะครับ ได้รับทราบแล้วก็นำไปบอกสสพรรคก้าวไกลด้วยครับว่า ท่านไม่ได้โดดเดี่ยวอย่างน้อยก็มีพวกผมเป็นแท็กซี่ซึ่งเป็นด่านแรกที่จะ ปะทะกับเผด็จการ ครับก็วันนี้เป็นกิจกรรมที่พวกเรานะขออนุญาตนะเรียนว่าเป็นกิจกรรมที่พวกเราตั้งใจได้ทำขึ้น ในนามคนที่มีอุดมการณ์รักประชาธิปไตยท่านสส เทพโพล กลุ่มพี่น้องแรงงานนะครับฉะนั้นเอาวันนี้นะครับพวกเราชาวพี่น้องแท็กซี่และตัวแทนหลายหลายท่านที่ฝากมาด้วยความในใจ นะที่เราไปทำกิจกรรมเสร็จจากพรรคเพื่อไทยแล้ววันนี้ในฐานะที่พรรค ก้าวไกลเป็นตัวแทนนักต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยเราก็ขอมอบดอกไม้นี้นะครับ เพื่อที่จะให้กำลังใจยืนหยัดต่อสู้ต่อไปนะครับ ยังไงให้ท่าน เทพโพลเนี่ยอูอูอู ขออภัยนะครับขออภัย ได้รับทราบแล้วก็นำไปบอกสสพรรคก้าวไกลด้วยครับว่า ท่านไม่ได้โดดเดี่ยวอย่างน้อยก็มีพวกผมเป็นแท็กซี่ซึ่งเป็นด่านแรกที่จะ ปะทะกับเผด็จการ ฉะนั้นวันนี้ขออนุญาตแล้วก็เรียนทุกท่านว่าเรามามอบดอกไม้ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านจะไม่ร่วมกับเผด็จการทุกกรณีนะครับ นะ แล้วอยากจะขอคำมั่นสัญญาจากตัวแทนของพรรคที่มารับดอกไม้เราวันนี้ก่อนที่จะมอบขอตัวแทนนิดนึงครับขอขอคำพูดยืนยันนิดนึงว่าท่านจะยืนหยัดในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขเพื่อต่อสู้กับเผด็จการ จนตายพร้อมกับผมนี่แหละนะครับเอาท่านนายกจะพูดหน่อย
ครับก็วันนี้นะครับก็ดีใจนะครับที่ได้ ทำกิจกรรมทางพรรคเพื่อไทยเสร็จแล้วก็จะมา มอบดอกไม้ให้กำลังใจกับทางตัวแทนของพรรคก้าวไกลนะครับในฐานะที่เราเป็นตัวแทนของผู้รักประชาธิปไตยแท็กซี่ทุกกลุ่มนะครับ ยังให้การสนับสนุนในการต่อสู้ในระบอบประชาธิปไตยนะครับเคียงบ่าเคียงไหล่กับนักต่อสู้ประชาธิปไตยโดยเฉพาะพรรคก้าวไกลนะครับเราให้กำลังใจวันนี้ เราจะมอบแถลงการแล้วก็มอบดอกไม้แล้วก็ให้ท่านสุเทพ อู่อ้นนะครับได้พูดอะไรกับตัวแทนของแท็กซี่ประชาธิปไตยทุกท่านก่อนสักหน่อยนะครับเชิญเชิญครับ
ครับก็ ในนามของพรรคก้าวไกลนะครับผมเป็นกรรมเป็นกรรมการบริหารที่ได้รับมอบหมายนะฮะมาพบกับพี่น้องชาวแท็กซี่ซึ่งเราก็มีความสนบสนมสนิทสนมกันอย่างดีจากการที่ผมได้มีโอกาสไปเป็นผู้แทนราษฎรเป็นสมัยเป็นประธานกรรมาธิการการแรงงานก็ได้รับเรื่องร้องเรียนจากพี่น้องชาวแท็กซี่โดยตลอดวันนี้นะฮะขอบคุณทุกๆท่านที่มาให้กำลังใจกับพรรคก้าวไกลก็ชัดเจนนะครับพรรคก้าวไกลเรายืนหยัดนะฮะเคียงข้างกับพี่น้องประชาชนเรายืนหยัดในอุดมการณ์ที่จะทำเพื่อพี่น้องประชาชนวันนี้ยังไงแล้วนะฮะสำหรับกำลังใจที่ท่านให้มาเดี๋ยวผมก็จะไปนำเสนอกับการประชุมของกรรมการบริหารและกับสสของพรรค นะครับแต่ยังไงนะฮะเพื่อไทยก็เป็นพรรคที่ทุกท่านเคยอยู่นะฮะเราก็หวังว่านะฮะสิ่งที่ทุกท่านได้พูดคุยและนำเสนอไปน่าจะเป็นสิ่งหนึ่งที่จะให้ทางพรรคเพื่อไทยได้ทบทวนเพราะเราก็อยากเห็นนะฮะกำลังของประชาธิปไตยซึ่งมันเหลืออีกนิดเดียวนะฮะที่พวกเรารอคอยแต่นะฮะก็จะผิดหวังหรือไม่ก็ต้องดูกันว่าเพื่อเพื่อไทยจะตัดสินใจอย่างไรแต่ชัดเจนนะครับก้าวไกลเรายังยืนหยัดนะฮะตามนโยบายที่หาเสียงไว้ทั้งหมดสามร้อยนโยบายเราจะทำเพื่อพี่น้องประชาชนวันนี้ขอบคุณนะครับพี่น้องชาวแท็กซี่อย่างยิ่งนะฮะที่มาให้กำลังใจและก็เป็นกำลังใจกลับไปเช่นกันนะครับในการที่จะต่อสู้ชีวิตในช่วงนี้เพราะเข้าใจดีนะฮะช่วงนี้ทั้งน้ำมันก็แพงแก๊สก็เพิ่มขึ้นนะสินค้าต่างๆแพงมากขึ้นเราเองก็พยายามหาช่องทางในการที่จะช่วยเหลืออยู่นะครับแต่ถ้ามีโอกาสได้เป็นฝ่ายบริหารมันจะชัดเจนมากกว่านั้นนะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ
อ่าเดี๋ยวในฐานะผมนะครับเป็นคนหนึ่งที่รู้จักพี่สุเทพอู่อ้นมาตั้งแต่เริ่มเป็นสสต้องขอบคุณนะครับพี่สุเทพอู่อ้นนะครับผมขอเรียกว่าพี่เพราะว่าคนนนทบุรีเหมือนกันนะพี่สุเทพนะ ผมคนนนทบุรีนนทบุรียังไงก็นะครับเราก็รักประชาธิปไตยนะครับแต่เราไม่เอาเผด็จการใช่หรือไม่ครับผม นนทบุรีคือประชาธิปไตยแต่วันนี้ พี่น้องนะครับ เราจะไม่เอาเผด็จการก็ยังไงก็ไม่เผด็จการนะครับผมขอมอบดอกกุหลาบดอกสุดท้ายของผมนะครับจากใจพี่คือพี่ชายน้องคือน้องชายยังไงพี่กับน้องต้องรักกันตลอดไปนะพี่ผมฝากครับดอกสุดท้ายของผมครับครับผม
ครับยินดีครับวันนี้ก็มีกลุ่มทั้งหมด
ครับ
เก้ากลุ่มเลยเนาะ โอเคของท่านท่านแนะนำกลุ่มของท่านนะที่มานี่เนาะก็มีสมาคมแท็กซี่ฐานะไทยสมาคมวิชาชีพผู้ขับขี่รถรับจ้างฐานะกลุ่มแท็กซี่ ทวงคืนความยุติธรรมกลุ่มแท็กซี่อิสระเพื่อสังคมกลุ่มแท็กซี่เสรีภาพ สี่จุดศูนย์ กลุ่มแท็กซี่กุหลาบแดงกลุ่มแท็กซี่ผู้กล้าประชาธิปไตยกลุ่มแท็กซี่อาสาเก้าก็คือกลุ่มแท็กซี่บางใหญ่นะครับที่มายื่นให้กำลังใจก็ขอบคุณเช่นกันครับ เนาะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณท่านตัวแทนจากพรรคแล้วก็ขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านครับวันนี้ขออนุญาตจบกิจกรรมเพียงเท่านี้นะครับนะเจอกันใหม่ในครั้งต่อสู้เผด็จการครับ